โอเคเดี้ยงไปซะรอดูเลือดท่านผู้ชมแป๊บนึง เนี่ยป่ะเลือดมันจะเติมจำนวนที่เรากำหนดชมมันจะเติมเรื่อยๆเติมจนเต็มท่านผู้ชมตามจำนวนที่กำหนดป่ะ
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กชาวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเยี่ยมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาชมว่าเป็นกิจกรรมที่หลายคนรอคอยแน่นอนชมนั่นคือ กิจกรรมหัวขาวชมกลับมาแล้วชม หัวขาวกลับมาแล้วชมครับก็วันนี้นี่ครับผมก็จะมาสุ่มกิจกรรมนี้ดูกันแต่ที่สำคัญที่ผมอยากได้จากกิจกรรมนี้จริงๆคือเพชรครับชม <laughs> คือกิจกรรมนี้มีเพชร999เม็ดด้วยผมก็คาดหวังชมว่าช่วงเนี้ยช็อตอยู่ท่านผู้ชมเพชรน้อยมากก็เผื่อจะสุ่มได้ท่านผู้ชมเพราะว่ามันก็มีบ้างหลายคนที่สุ่มได้กิจกรรมนี้ท่านผู้ชมได้เพชรได้อะไรท่านผู้ชมผมก็ อนาคาดหวังนิดนึงท่านผู้ชมครับเผื่อจะได้ท่านผู้ชมครับก็ โอเค ไปลองสุ่มกิจกรรมกันดีกว่าท่านผู้ชมนี่ครับกิจกรรมอยู่นี่ท่านผู้ชม หัวขาวในตำนานชมกลับมาแล้วท่านผู้ชมไปดูกิจกรรมกัน เฮ้ยลุ้นเพชรท่านผู้ชมนี่ครับหัวขาวก็คือรางวัลใหญ่ท่านผู้ชมแต่ว่าถามว่าพี่ครับถ้ากิจกรรมเนี้ยหัวขาวออกง่ายไหม บอกเลยนะครับออกง่ายครับ <laughs> กิจกรรมเนี้ยชุดอะออกง่ายครับแต่เพชรอะออกยาก จริงๆเคยสุ่มมาหลายรอบท่านผู้ชมกิจกรรมแบบนี้ท่านผู้ชมครับคือชุดเนี่ยออกโคตรง่ายเลยท่านผู้ชมแต่เพชรออกโคตรยากเลยแต่ว่าผมก็เคยสุ่มได้เพชรหลายรอบท่านผู้ชมผมก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องมีโอกาสออกท่านผู้ชมก็มาลองสุ่มกันดูท่านผู้ชมครับจัดไป ตัวไดมอนด์ชม20เพชรเฮ้ย มีเริ่มมาแล้ว เกลือมาแล้วท่านผู้ชม ขอเพชรสักรอบ โอ้โห ครั้งสุดท้ายแล้วเจมขอเพชรเถอะ เผื่อจะได้ไปต่อ เฮ้ยตกใจนะว่าจะออกเพชรท่านผู้ชม ไม่ออกอะไรเลยท่านผู้ชมครับแต่กิจกรรมนี้ท่านผู้ชมครับ ระยะเวลากิจกรรมเริ่มแต่วันที่21จนถึงวันที่27นะท่านผู้ชมครับหมุนเพื่อรับของรางวัลตามช่องที่แสดงท่านผู้ชมสามารถเลือกหมุนได้3รูปแบบ1ครั้ง10ครั้งและแบบพิเศษ1ครั้งท่านผู้ชมแบบพิเศษจะสุ่มเลยส่วนใหญ่พี่เคยสุ่มแบบพิเศษแล้วไม่ค่อยออกอะไรท่านผู้ชมครับแบบพิเศษเพิ่มอัตราการออกของรางวัลใหญ่เมื่อสุ่มครบตามจำนวนที่กำหนดสามารถที่จะรับรางวัลพิเศษได้ท่านผู้ชมก็คือถ้าเกิดเราสุ่มครบตามจำนวนที่กำหนดเราจะได้รางวัลพิเศษท่านผู้ชมรางวัลใหญ่รอบนี้น่าสนใจท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเป็นคนที่ไม่เคยสุ่มได้ท่านผู้ชมรถ skin รถสีทองอ่ะ เป็น skin รถสีทองรุ่นอาจจะเก่ากว่ารุ่นใหม่นึงผู้ชมแต่ว่า มันเคยเป็นหนึ่งใน skin ที่คนอยากได้มาผู้ชม skin รถสีทองคันนี้ผู้ชมครับก็ แค่สุ่ม40ครั้งผู้ชมก็สามารถรับ skin รถสีทองมาแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าพี่ครับสุ่ม40ครั้งมันแพงมากไหมพี่ คือต้องบอกก่อนนะผู้ชมว่าการสุ่มกิจกรรมนี้คือมันมีโอกาสนิดนึงผู้ชมครับที่เราจะได้เพชรคืนผู้ชมถ้าไม่ได้999เม็ดก็จะได้99เม็ดผู้ชมครับซึ่ง มันก็เลยว่าทำให้แบบว่า40ครั้งอาจจะช้านึงผู้ชมอาจจะไม่นานมาก แต่ว่าก็อย่าหลงระเริงนะผู้ชมกับกิจกรรมนี้ผู้ชมครับพี่เคยครั้งหนึ่งผู้ชมจากประสบการณ์เคยหลงระเริงกับกิจกรรมนี้ที่ว่าสุ่มได้เพชรครั้งหนึ่งผู้ชมครับ พี่ก็สุ่มไปแค่ไม่กี่ร้อยเพชรคุณผู้ชมแล้วพี่ได้เพชร999เม็ดมา1ครั้ง พี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเพชรมันต้องออกแน่เลยมันปั๊มเพชรได้แน่เลย หลังจากนั้นหมดไป 6,000 เพชรคุณผู้ชมไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวพี่ให้ดูคุณผู้ชมว่าตอนนั้นเป็นยังไงคุณผู้ชมครับก็ตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชม3ชุด 6,000 เพชร คือชุดเนี่ยพี่ถึงได้บอกว่าชุดหัวขาวไม่ต้องกลัวว่าจะออกยากคุณผู้ชมออกง่ายเนี่ย 6,000 เพชร นี่ด้วย เนี่ยที่ว่ามี5ชุด6ชุดเนี่ยไอกิจกรรมนี้ล้วนๆ กิจกรรมเดียวเนี่ยคุณผู้ชม สุ่มออกแต่ชุดเนี่ยไอกิจกรรมแบบเดียวกันเนี่ย คืออยากได้เพชรไงก็เลยสุ่ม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 คือไม่ได้อยากได้ชุดเลยใจอยากได้เพชรแล้วดูดิ ชุดเพียบคือแบบ เป็นอะไรที่แบบว่า ชั่งใจนิดนึงคุณผู้ชมว่าบางทีเรามีดวงก็จริงแต่ว่า กะยอดไว้หน่อยว่าให้มันคุ้มกับที่เราเสียไปคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าสุ่มจนหมดนะคุณผู้ชมไม่งั้นแล้วก็ ไม่เหลือเลยคุณผู้ชมส่วน ไอ้นี่ผลสรุปอะไรการแข่งเมื่อวานคุณผู้ชมสรุปคือไม่ได้แข่งครับเพิ่งจะมาครบ คือจนดึกอะครับกว่าสมาชิกทีมจะเข้าแล้ว เหมือนทีมผมน่าจะยังไม่ได้ดูนะครับว่าการแข่งมันเริ่มเมื่อวานนะคุณผู้ชมสรุปไม่ได้แข่งนะคุณผู้ชมจัดทีมไว้เฉยนะครับ จบเลยเซ็งเลยคุณผู้ชมโอ้โห สงสัยจะลืมดูคุณผู้ชมครับก็ประมาณนั้นแล้วก็กิจกรรมนี้คุณผู้ชมผมไปอ่านมาแล้วคุณผู้ชมว่าสรุปแล้วว่า ไอ้ตรงเนี้ย เราจะรักษาอันดับถึงวันที่เท่าไหร่เราถึงจะได้ของคุณผู้ชมก็คือผมไปอ่านมาแล้วสรุปว่าเราต้องรักษาอันดับคุณผู้ชมจนถึงวันที่28คุณผู้ชมครับก็คือถึงวันที่28มาเนี่ยวันที่28คุณผู้ชมเราจะทำการรีคุณผู้ชมครับพยายามสะสมไปถึงวันที่28ตอนตี 2คุณผู้ชมก็คือวันที่28แหละนะครับ พอเข้าวันที่8ปุ๊บก็นั่นแหละทันทีที่รีคุณผู้ชมประมาณตี 2กว่าตี 3คุณผู้ชมครับก็คือถ้าเราอยู่อันดับ1ใน10คุณผู้ชมครับเราก็จะได้เป็นของรางวัลใหญ่คุณผู้ชมนั่นก็คือรางวัลนี้ ก็คือแล้วก็2อย่างนี้คุณผู้ชมสำคัญก็คือ2อย่างนี้มีราคาคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้ก็โอเคเป็นของสะสมคุณผู้ชมก็คือพยายามรักษาอันดับไว้ซึ่งจริงผมก็ขี้เกียจเล่นอยู่นิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่าคือผมกำลังปั๊มตัวไก่อยู่คุณผู้ชม แต่ว่าก็ คิดว่าเดี๋ยวผมน่าจะมาเล่นอีกสักหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่าต้องมาเก็บภารกิจของไอ้ตัวไอ้นี่ ตัว ระเบิดคุณผู้ชมครับผมไปลองเล่นตัวไก่มาแล้วตัวระเบิดนะได้แล้วคุณผู้ชมแต่ว่ามันลูกใหญ่ไปหน่อยคุณผู้ชมไม่ค่อยน่าใช้นะครับ แต่ว่าก็จะสะสมไว้เพราะมันเท่ดีนะครับสำหรับระเบิดลูกนี้เวลาปาไปมันใหญ่เกินไปคุณผู้ชมครับ แล้วก็สำหรับตัวละครใหม่ที่ใครสงสัยว่าเอ้ยพี่ครับมันใช้ดีไหมมัน โอเคไหม คือหลักๆอ่ะผมไม่รู้จะพูดไงคุณผู้ชม ผมพูดไม่ถูกว่ะคุณผู้ชมครับผมไปลองเล่นในตัวไก่มาคุณผู้ชมเพราะว่าผมเอาตัวไก่รับได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่ะคุณผู้ชมคือเหมือนกับว่ามันไม่มี cooldown คุณผู้ชมมันแบบยังไงอะเวลาเรายิงคู่ต่อสู้แล้วเราหลบอะ เลือดเราเติมจริง แต่คือแบบ ยังไงคุณผู้ชมคือไม่ใช่ว่าพอเรายิงแล้วหลบปุ๊บพับหนึ่งเลือดเราเติมโผล่ไปยิงอีกทีแล้วหลบปุ๊บเลือดเติมอีกไม่คุณผู้ชม ไม่รู้มันจำกัดว่าคู่ต่อสู้1คนต่อ1ครั้งในการเติมเลือดหรือเปล่าไม่แน่ใจคุณผู้ชมแต่ว่าคือค่าเปอร์เซ็นต์มันอะค่อนข้างสูงคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดเราอัพเต็มอะคือเมื่อกี้ผมจำไม่ได้ผมไปดูให้ว่าค่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างอัพสูงเท่าไหร่แต่ว่าคือเลือดที่เติมอะจะเติมตามจำนวนที่เขาบอกเลยคุณผู้ชมก็คือเช่นว่าถ้าเกิดเลเวล15เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น5หน่วย เลเวล20ก็เพิ่มขึ้น10หน่วยเลเวล35หน่วยก็เพิ่มขึ้น15หน่วยเลยคือแบบเลือดที่ได้เพิ่มอาจจะได้เพิ่มประมาณนั้นเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเอาไว้ดู เดี๋ยวผมเอาอะไรดีอะ จะเอา snipe ไปแกล้งคนก็ ผมไม่ได้ใส่งัดหัวคุณผู้ชมยิงหัวไม่ค่อยโดนแต่ว่าไปเล่นยิงหัวเขาหน่อยแล้วกัน คือแบบมันแบบ ยังไงอะคุณผู้ชมครับผมบอกไม่ถูกคุณผู้ชม ไม่มีของแต่งเลย อ๋อลืมไปว่าใส่ลูกซอง <laughs> จะเอานี่ไปแต่งเฉย เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูเลือดผมนะ แป๊บนึงหาคนแป๊บนึง เสียงมันมีคนยิงกันอยู่ข้างบนอ้าวไปไหนอ่ะ เอื้อแตก ไม่ทัน ห้าวไปหน่อย แป๊บนึงผู้ชมครับจะมารีวิวอยู่2นัดเลยแล้วกันจังหวะนี้มายิงเราให้เจ็บหน่อยยิงเรายิงเรายิงเราเออแหละ โอเคเดี้ยงไปซะรอดูเลือดคุณผู้ชมแป๊บนึง เนี่ยเห็นป่ะเลือดมันจะเติมจำนวนที่เรากำหนดใช่ไหมมันจะเติมเรื่อยๆคือเติมจนเต็มนะผู้ชมตามจำนวนที่กำหนดป่ะพอเติมจำนวนที่เราแบบว่าคือเลเวลเราถึงอะมันก็จะหยุดผู้ชม เนี่ยเห็นป่ะมันไม่เติมอีกแล้วผู้ชม มัน cooldown หรือยังไงผมไม่แน่ใจมี cooldown หรือเปล่าผู้ชมผมไม่เห็น cooldown มันนะผู้ชมแต่ว่าเนี่ยฟื้น20หน่วยหลังจากสิ้นสุดการต่อสู้แต่ว่าคือมัน ผมก็สิ้นสุดการต่อสู้ผู้ชมเร็วคือแบบเร็วไม่ได้อะหรือว่าไง มันมี cooldown ไหมผู้ชม ยิงอากาศไม่ได้ผู้ชมลองแล้ว หรือต้องสังหารคู่ต่อสู้ได้ ก็ไม่ขึ้นอยู่ดีผู้ชม เห็นป่ะหรือมันขึ้นครั้งเดียวต่อวัน เนี่ยผู้ชมคือแบบว่า มันไม่ได้ขึ้นเรื่อยๆผู้ชมเหมือนก็ว่ามันมี cooldown ของมันอยู่ผู้ชมแต่ว่าประเด็นคือมันไม่บอก cooldown ผู้ชมว่า skin เนี้ยมี cooldown นะ cooldown ถึงแค่เท่าไหร่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมครับพี่คือแบบ เอาตรงๆนะ โจต้าดีกว่าผู้ชม เพราะว่าโจต้าเวลาเรายิงคู่ต่อสู้ใช่ไหมเลือดเราจะเติมทันทีแต่ว่าคือ เอาจริงๆมันอาจจะเติมไม่เท่าตัวนี้ผู้ชมครับตัวนี้อาจจะเติมที20 30เลยอย่างเงี้ยผู้ชมมันอาจจะมีประโยชน์ตอนต้นเกมแต่ว่าคือ มันไม่บอก cooldown ผู้ชมจริงๆคือผมว่ามันมี cooldown แต่ว่ามันไม่บอก cooldown ว่า cooldown ของไอ้ตัวละครเนี้ยมันเท่าไหร่ผู้ชมผมก็เลยแบบ เนี่ยมันไม่บอก cooldown บอกว่าฟื้นเลือด20 หน่วยหลังสิ้นสุดการต่อสู้ ซึ่งการต่อสู้อ่ะคือ มันไม่ได้สิ้นสุดได้แบบว่า คือยังไงเราสู้ตัวนี้เสร็จสิ้นสุดปุ๊บโอเคเลือดเติม แล้วเราไปสู้อีกตัวหนึ่งอะสิ้นสุดปุ๊บเลือดเราไม่ได้เติมเลยนะ คือมันแบบเหมือนกับว่ามันจับเวลามันนับ cooldown อะไรของมันอยู่อะแล้วมันค่อยไปเติมทีหลัง ซึ่ง มันเหมือนจะโกงคุณผู้ชมแต่ว่าคือมันก็ไม่โกงอ่ะคุณผู้ชมครับคือยังไงอะ อธิบายไม่ถูกแต่ว่าคือน่าจะมีประโยชน์แค่ช่วงแรกๆของต้นเกม เช่นโหมด 44อาจจะมีประโยชน์อยู่คุณผู้ชมเพราะถ้าอัพเต็มมาได้30หน่วย มันเกือบเท่ากับพันยากล่องหนึ่งหรือเปล่านั่นแหละคือมันมีประโยชน์ไม่ถึงพันยาแต่ว่าคือแบบ มันก็พอมีประโยชน์นิดนึงคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่แบบว่า เป็นสายดูดเลือดคุณผู้ชมคือแบบว่าสู้ปุ๊บหลบปุ๊บคือแบบว่าจุกอ่ะ คือพอยิงปุ๊บจุกปุ๊บเลือดเติมอะไรเงี้ยคุณผู้ชมแล้วออกไปสู้ใหม่แต่ว่า ถ้าให้พูดแบบในแนวการใช้จริงๆจังๆคุณผู้ชมครับคือแบบ30หน่วยผมว่ามันยังน้อยคุณผู้ชมถ้าเทียบกับโจต้านะ เพราะว่าโจต้าเนี่ยคือแบบไหนโจต้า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 แต่ว่าเป็นตัวละครฟรีคุณผู้ชมสำหรับคนที่ไม่มีโจต้า ก็ถือว่าโอเคคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่พูดในมุมมองของคนที่เป็นสายฟรีที่ไม่มีโจต้าคุณผู้ชมครับก็โอเคคุณผู้ชม30หน่วยก็ช่วยได้คุณผู้ชมครับก็ ช่วยได้อยู่คุณผู้ชมครับเก็บไว้ติดตัวก็ได้คุณผู้ชมเวลาวัดคือใช้แทนโจต้าได้คุณผู้ชมครับเพราะว่า เมื่อยิงปุ๊บคือแบบว่าทันทีที่เราแบบโดนยิงเยอะหรือว่าเลือดเราเหลือเริ่มลดแล้วคุณผู้ชมหักหลบนิดนึงหาที่จุกนิดนึงคุณผู้ชมคือไม่จำเป็นต้องนั่งพันยาหรือนั่งก็ได้คุณผู้ชมแค่เราจุกปุ๊บคือเลือดเราจะเพิ่มทีเฮ้ยหรือว่ามันต้องนั่งเลือดถึงจะเพิ่ม ไม่ดิเมื่อคืนผมเล่นผมไม่ได้นั่งเลือดผมก็เพิ่ม ก็คือง่ายๆว่าคือพอเรายิงไปสักพักพอเลือดเราเริ่มลดคุณผู้ชมครับถ้าเราอยากได้เปรียบเราก็หลบนิดนึงชมวิ่งหลบแบบอย่าโดน damage อ่ะแล้วก็อย่ายิงสวนด้วยคือกระสุนไม่ยิงสวนแล้วก็ไม่โดน damage อ่ะเลือดเราจะเพิ่มขึ้นมา30หน่วยตามที่เขาบอกคุณผู้ชมครับแล้วเราก็เอาไปบวกใหม่แต่ว่ามันต้องรอ cooldown นานชมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสายฟรีเล่นอาจจะเหมาะในโหมด CC กับคนที่แบบว่า คือยังไงอะ ไม่เหมาะกับสายนอกหมอกไม่เหมาะกับสายขอบหมอกคุณผู้ชมแล้วก็ไม่เหมาะกับสายวัดด้วยเพราะว่ามันเติมเลือดไม่ได้ดั่งใจคุณผู้ชมครับ คือไม่ค่อยเหมาะกับสายวัดเท่าไหร่แต่ว่าเป็นสำหรับสายฟรีอ่ะมีไว้ก็ดีเหมือนกันคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละนะครับเป็นอีกตัวนึงที่ว่าก็พอได้คุณผู้ชมแต่เทียบกับโจต้าถ้าเกิดเป็นคนที่มีโจต้า โจต้าดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่า 20% ของโจต้าคือ เลือดเรา2เท่าคุณผู้ชมก็คือเหมือนกับว่าเลือดเรามี200อะเพิ่ม 20% ก็เป็น40เพราะฉะนั้นโจต้าเพิ่มเยอะกว่าคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อโจมตีศัตรูฟื้นฟูเลือดเล็กน้อยทุกปืน snipe ลูกซอง MP0 หรือปืนอะไรก็แล้วแต่เมื่อยิงใส่ศัตรูแล้วเลือดเราเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นโจต้าเนี่ยคือเป็นตัวที่แบบว่าดูดเลือดได้ดีสุดคุณผู้ชมถ้าพูดถึง skin ดูดเลือดนะตัวนี้มันก็พอได้คุณผู้ชมแต่ว่า ไม่ถึงที่สุดอะแต่สายฟรีมีไว้ก็ดีคุณผู้ชมแต่ว่า ถ้าเป็นสายเติมผมไม่ค่อยแนะนำนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตามนั้นแหละโอเคคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายคุณผู้ชม